สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดู BMW M สอง ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเพื่อนนี่เลยนี่ หลายๆ คนอาจจะมองว่าเอ้ยตัวใหม่เนี่ยคือแบบทรงมันเหมือนกันดั้มมากเพราะว่าเอาจริงนะ มันเหลี่ยมมากเลยนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายคือทุกอย่างแบบ มันแตกต่างกับตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ เยอะมากเลยนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรื่องละเอียดเราค่อยไปดูกันเนาะว่าคันเนี้ยมีความพิเศษยังไงแล้วคันนี้ขายเท่าไหร่นะและที่สำคัญนั้นเพื่อนสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาซื้อจบรับรถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องรอรถเลยนะเพื่อนตอนนี้ก็จะมีสีไม่ว่าจะเป็นสี Brooklyn Grey ที่เป็นสีพิเศษนะแล้วก็จะเป็นสีฟ้านะเพื่อนสีคันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือเป็นสีตัว Brooklyn Grey นะเพื่อนเอาจริงสีคือแม่งหล่อมากเลยนะเพื่อนสำหรับ เอ็ม สอง คันนี้เนาะอ่ะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปไปครับทุกคนไปชมเจ้า เอ็ม สอง กันแล้วผมไปหาทางพี่แฮทเลยพี่แฮทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแฮทเวียมเบรนนะครับผม
อ่าครับผมวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยพี่แฮท
อยู่ที่เจอมันออโต้บางนาครับผม
อ่าครับผม
วันนี้ก็จะพามาชมรถ M ครับผม
อ่าได้เลยบอกเลยว่าเพื่อนพิเศษมากคลิปนี้เนี่ยผมหาให้เพื่อนได้เจอแล้วนะครับเจ้า BMW M สอง ตัวใหม่ล่าสุดเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่แฮทแนะนำหน่อยคันนี้เป็น เอ็ม สอง ตัวใหม่ถูกไหมพี่
ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม สอง g แปดเจ็ด เนาะแล้วก็เพิ่งเข้ามาในไทยสักพักหนึ่งแล้วก็ตัวนี้จะมีความแตกต่างก็คือเขาเป็นรถ
อ่าครับ
M
อ่าครับผม
ที่เป็นไซส์ค่อนข้างจะเล็กกว่า เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เลยทำให้
อ่าครับ
feeling ในการขับขี่ค่อนข้างที่จะสนุกแต่ว่าเขาก็จะได้เครื่องบล็อกเดียวกันกับ
อ่า
เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ก็คือเครื่อง เอส ห้าแปด
อ่าครับผม
เอ่อสามพันหก สูบแถวเรียงครับผม
อ่าครับผมอันนี้ผมถามเพิ่มนะพี่ตัว เอ็ม สอง กับตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ เขาต่างกันเยอะไหม
เอ่อหลักๆแล้วก็คือจะต่างกันที่เอ่อ เอ็ม สอง สี่ ศูนย์ ไอ เป็น X-Drive ก็คือจะขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่าครับ อ่าครับ
แล้วก็ เอ็ม สอง คันนี้ครับจะเป็นขับหลัง
อ่าครับ
ก็คือจะได้ feeling ในการขับขี่ที่ค่อนข้างจะแตกต่างพอสมควรครับผม
อ๋อครับผมครับผมคือถ้าเกิดเป็น
แล้วก็
เอ็ม สอง ตัวเนี้ยจะขับหลังถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ ก็คือขับสี่เนาะ
ตัว เอ็ม สอง เนี่ยจะได้ความในเรื่องของความตีโป่งออกข้างเขาก็จะมีความ
อ่าครับผม
wide body ที่ค่อนข้างจะกว้างขึ้นแล้วก็ได้ feel ของมัดกล้ามที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขาเลยครับผม
อ่าครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้านะนี่นี่คือด้านหน้าดีไซน์ของเจ้า BMW M สอง นะก็จะแตกต่างกับพวก เอ็ม สองสี่ศูนย์ เยอะมากเพื่อนคือบอกเลยว่าทุกอย่างอ่ะมันจะดูออกเหลี่ยมๆใหญ่ๆนั้นเพื่อนก็คือพวกกันชนหน้าตรงนี้เขาจะแบบเหลี่ยมๆเลยนั้นเพื่อนเห็นปะกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ M เลยนั้นเพื่อนเห็นไหมแล้วก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนั้นเพื่อนประมาณนี้เลยแล้วก็จะเป็นโลโก้ห้าสิบปีของ บี เอ็ม เนาะนี่ นี่แต่ไฟหน้าไม่ใช่เลเซอร์เนาะพี่แอนเนาะ
ครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี ครับผม
เป็นไฟ แอล อีดี
คือบี เอ็ม รุ่นใหม่ๆครับเขาจะเปลี่ยนจากไฟเลเซอร์เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วครับผม
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้ต่อไปสีนิดนึงพี่คันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะพี่
คันนี้จะเป็นสี M Brooklyn Grey ครับผมก็คือจะเป็นสีพิเศษในเฉพาะ
อ่าครับ
เอ็ม สอง แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีเฉพาะเลยก็คือเป็นสีเอ่อ Sunroof Blue เป็นสีออกฟ้า
อ่าครับ
candy สวยมากเลยครับผม
ก็คือเป็นสีเปิดตัวถูกไหมพี่สีฟ้า
ใช่ครับผม
อ๋อครับผมอย่างสีทุกสีของ บี เอ็ม คือเราไม่ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นราคาเท่ากันเลยแต่ว่าต้องดูอีกทีว่าจะมีสต็อกเป็นสีไหนบ้างเนี่ยครับผม
อ่าครับผมโอ้แต่สีนี้คือสวยมากเลยเพื่อนสี Brooklyn Grey นะ โหสวยมากใครอยากจะมาดูคันจริงก็มาได้นั้นเพื่อนที่สาขาบางนาเนาะอ่ะต่อไปเรามาดูล้อนิดนึงเนี่ยล้อสวยมากอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นล้ออะไร M ป่ะพี่
ใช่ครับผมก็คือล้อแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาเป็นรถขับหลังนะล้อหน้ากับล้อหลังก็จะไม่เท่ากันอย่างล้อหน้าจะเป็นขอบสิบเก้าล้อหลังจะเป็นขอบยี่สิบครับผม
อ่ะครับ อ๋อ อ๋อ โอเคเอ้ยแต่ทรงก็สวยนะหน้าสิบเก้าหลังยี่สิบนะเพื่อนส่วนยางให้มาก็เป็น
ครับ
Pilot โฟร์ เอส เลยนะโหยางเทพเลยนะ
ครับ
โอเคซีรีส์ก็เป็นสองเจ็ดห้า สามห้า สิบเก้านะเพื่อนอันนี้ด้านหน้าเนาะส่วนเบรกก็เป็นเบรก
ครับผม
M เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมได้เป็นเบรก
อ่า
เอ็ม หก pot ครับผม
อ่าครับผมเบรก M เลยนะเพื่อนคาลิปเปอร์สีแดงเนาะต่อไปช่วงล่างผมอยากรู้พี่แฮทอย่างคันนี้กับตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ ช่วงล่างต่างกันเยอะไหม
เอ่อช่วงล่างคันนี้ก็คือจะสามารถปรับในเรื่องของการขับขี่ได้ค่อนข้างจะหลากหลายโหมดครับผม
อ่าครับ อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างนิดนึงนะเพื่อนกระจกที่ให้มาก็จะเป็นกระจกทรง M นะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมสวยมากเพื่อนแต่ว่าใครที่อยากจะอ่าเปลี่ยนเป็นคาร์บอนก็สามารถซื้อเพิ่มได้เพื่อนก็จะเป็นกระจกคาร์บอนของ M เลยเนาะอ่ะส่วนหลังคาก็จะเป็นคาร์บอนนะทุกคนเนี่ยก็จะแตกต่างกับพวก เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะนี่หลังคาเขาจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แบบนี้เลยอ่ะแต่ว่าผมให้สังเกตตรงด้านท้ายนั้นเพื่อนก็คือเขาจะเป็นโป่งใหญ่ๆเนาะถ้าเกิดเป็นตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะคือ body มันจะแคบกว่านี้นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซีรีส์ยางด้านท้ายเนี่ยยางด้านท้ายจะเป็นซีรีส์สองแปดห้า สามสิบ ยี่สิบนั้นเพื่อนก็จะใหญ่ๆเลยนะสัมผัสกว้างๆเลยอ่ะเรามาดูด้านท้ายนิดนึงอย่างด้านท้ายแตกต่างกันเยอะไหมพี่แฮท
ก็ค่อนข้างจะพอสมควรเลยถ้าเป็น เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ เอ่อปลายท่อเขาจะเป็นแบบปลายท่อกลมธรรมเอ่อเหลี่ยมธรรมดาแต่ว่าด้วยความที่เป็นรถ
อ่าครับผม
M อะครับปลายท่อครับเอกลักษณ์ก็คือเป็นสีออกสีเลยครับผม
อ่าครับผม ท้ายมันจะออกเหลี่ยมๆนะพี่เนาะใช่ไหม
ครับ
ท้ายเขาจะเหลี่ยมๆนั้นเพื่อน
คือ คือจะได้ feel retro เหมือนประมาณว่า เอ็ม สาม อี สี่หก ที่เขาจะตีออกโป่งข้างครับผม
อ่าครับผม อ่าครับผมเนี่ยทุกคนผมให้ดูนะเห็นว่ามันต่างกับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ เยอะมากเห็นไหมไฟท้ายเหมือนกันนะแต่ว่ากันชนท้ายนี่คือเขาจะเป็นสันเหลี่ยมเลยนะเพื่อนเนาะแล้วก็จะเป็นท่อแบบออกสีท่อแบบนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้เลยอันนี้คือดีไซน์ของตัว BMW M สอง เนาะประมาณนี้เลยแล้วก็จะมี ducktail เพิ่มมา นี่แต่ว่าเราสามารถใส่พวกอ่าของแต่งที่เป็น M Performance เพิ่มเข้าไปได้ใช่ไหมพี่
ครับผมก็สามารถสั่งได้ครับผม
อ๋อก็สามารถสั่งได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงพี่แฮท
ครับ
ทุกคนเรามาดูดีไซน์ภายในเจ้า BMW M สอง กันนิดนึงนะ มา ปึ๊บนี่ภายในเขา อันนี้คือเบาะที่ให้มาก็คือยังไม่ใช่ bucket seat ถูกไหมพี่
ครับผมเป็นเบาะเอ่อแต่ว่าเป็นทรงทรงเขาเรียกว่าทรง bucket seat แต่ว่าเป็นเอ่อเบาะที่ยังไม่ใช่เป็นคาร์บอนครับผม
อ่าครับ อ๋อ โอเคเอ้ยแต่เบาะดูแบบทรงนั่งสบายนะเนี่ยเพื่อนนั่งสบายมากเบาะปรับไฟฟ้าหมดนะพี่เนาะ
นั่งสบายมากครับผม ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนเบาะทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะก็อ่าครับผมก็คือเป็นสไตล์
trim คาร์บอนหมดเลย
M นั้นเพื่อนภายในคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ เอ็ม สองสี่ศูนย์ ถูกไหมพี่
ครับผมแต่ว่าในเรื่องของโหมดการขับขี่ก็คือจะได้ฟังก์ชันที่เป็นรถ M เพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยครับผม
อ่าครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูโหมดนิดนึงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับพวกแบบรถธรรมดานะเห็นไหมโหมดเขาก็จะเยอะเนี่ยเขาสามารถเลือกแบบ
ครับ
M โหมดปรับปิดเสียงท่อก็สามารถทำได้หมดเลยนะ ทำได้หมดเลยแล้วผมชอบอย่างหนึ่งคือเราสามารถแบบเลือกได้ด้วยนั้นเพื่อนเวลาแบบเราจะลงสนามอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกแบบ
ครับ
config ได้เลยนะเพื่อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเราสามารถปิดพวกแบบ traction control ก็ได้นะเราสามารถเลือกได้หมดเลยว่าจะเอาเท่าไหร่นั้นเพื่อนเนี่ยบวกลบนั้นเพื่อน ครับผมส่วนพวงมาลัยที่ให้มาก็จะเป็นพวงมาลัย M นะเพื่อนนี่พวงมาลัย
ครับ
M พร้อมก้าน Paddle Shift แบบเป็นคาร์บอนนะครับก็สไตล์ M นั้นเพื่อนนี่ภายใน จอเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แบบนี้
เป็นจอ Curve Display เวอร์ชันแปดจุดศูนย์ ครับผมโอเอสแปดจุดศูนย์
อ่าครับผม
ล่าสุดครับผม
ครับผมก็คือเดี๋ยวนี้ บี เอ็ม สมัยใหม่ก็จะเป็นจอโค้งแบบนี้นะพี่เนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับผมโอเคภายในน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมดูเครื่องนิดนึงพี่
ได้ครับผม
อ่ะทุกคนเรามาดูเครื่องนิดนึงนี่ผมให้ดูตรงแผงประตูนิดนึงนะนี่อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์เขาเนาะ จะสวยเนาะเพื่อนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเป็นลายเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึง
จริงๆ มันเป็นเครื่อง เอส ห้าสิบแปด แต่ว่าจะต่างกันที่การจูน แล้วก็ตัวเนี้ยเหมือนว่าจะเพิ่มเทอร์โบอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็นเอ่อ
อ่าครับ อ๋อ
เอ็ม สองสี่ศูนย์ ไอ นะครับแรงม้าประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าม้าเอ่อสามร้อยเจ็ดสิบ
อ่าครับ
กว่าม้าแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะจูนเพิ่มเข้ามาเป็น
อ่าครับ
สี่ร้อยหกสิบ ประมาณนี้ครับผม
สี่ร้อยหกสิบนะเพื่อนรถขับหลังนะบอกเลยว่าขับสนุกมากอันนี้ก็จะเป็นขับหน้าเขาเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ ก็คือมีมาให้แบบนี้เลยครับผม
อ๋อมีมีมาให้อย่างนี้อยู่แล้วอ๋อโอเคโอเคโอ้สวยมากเลยอะครับผมอันนี้ผมอยากรู้พี่ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจคันนี้ต้องรอรถนานไหม
คือตอนนี้ที่เจนมาออโต้เรานะครับก็คือมีรถพร้อมส่งมอบได้เลยครับผม
อ่าครับผมตอนนี้มีสีอะไรบ้างอะพี่
ก็จะมีสีเป็น M Brooklyn Grey แล้วก็เอ่อ Sunroof Blue แล้วก็สีขาวครับผม
อ่าครับ ก็คือรับรถได้เลย
ใช่ครับผม
รับรถได้เลยราคาเท่าไหร่นะพี่
ราคาตอนนี้ก็คือประมาณเอ่อหกล้านห้าครับผม
หกล้านห้านะสำหรับใครที่สนใจเจ้า BMW M2 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเพื่อนนี่สามารถรับรถได้เลยอันนี้คือข้อดีนะเพื่อนน้องไม่ต้องรอรถเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่แฮทพาไปดูอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งคันเป็นตัวไหนนะพี่
ครับผม จะเป็นตัวของเอ่อ เอ็ม เจ็ดหกศูนย์อีครับผม
เอ็มเจ็ดหกศูนย์ อีครับผม
จริงๆเขาเพิ่งเปิดตัวที่งานเอ่อ บี เอ็ม Expo ครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมาอยู่ที่โชว์รูมนี้แล้วครับผม
อ่าครับ อ่าครับผมโหทุกคนบอกเลยว่าที่นี่รถสวยๆมากเลยอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ห้านะเนี่ย ห้าสองศูนย์ ดี เนาะแล้วก็เป็นเบรกแดงแล้วนี่ผมเพิ่งรู้นั่นเนี่ย ให้เบรกแดงมาแล้วส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าตัวสามสองศูนย์ แอล ไอ นั่นเพื่อนนี่สามสองศูนย์ แอล ไอ เนาะแล้วก็จะเป็นพวกอ่า ไอ เอ็กซ์ นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟฟ้าอ่า ไอ เอ็กซ์ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม สี่สี่ศูนย์ นะเพื่อนนี่ X-Drive นะเพื่อนนี่ตัวนี้ คือผมชอบคันนี้มากเลยคันนี้มันเป็นเครื่องตัวเดียวกับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะเพื่อนเนาะแต่ว่าเป็น body Series สี่นะครับ ครับผมคันนี้สวยมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้นิดนึงเพื่อนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์หกนะเพื่อนตัว จี ที อุ้ยผมยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยซีรีส์หกตัว จี ที นะนี่ทุกคนอันนี้หายากไหมเนี่ยพี่แฮทคันนี้
ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับเขาเพิ่งเปิดตัวแล้วก็มีออเดอร์ก็คือพร้อมส่งครับผม
อ่าครับ อ่าครับผมเป็นตัว เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อี ถูกไหมพี่
ใช่ครับผมจะเป็นรุ่นของ M Performance ก็คือเขาจะเป็นเรื่องของเพิ่มมอเตอร์ไฮบริดเข้ามาขับได้ประมาณ
อ่าครับผม อ่าฮะ
แปดสิบ กว่ากิโล
มันต่างกับ ไอ เจ็ด เยอะไหมพี่
ก็คือคันนี้จะเป็นเครื่องที่เป็นไฮบริดเป็นทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เป็นไฟฟ้าได้แต่เขาจะจูนแรงม้าเพิ่มเข้ามาเพื่อได้ลด
อ่าฮะ
feeling เป็น M Performance ครับผม
อ่าครับผมเหมือนคันนี้รู้สึกว่าเขาจะตกแต่งมาเพิ่มถูกไหมพี่ใช่ไหม
ครับผมก็คือจะมีสีพิเศษเป็น M Brooklyn Grey แล้วก็หูข้างก็จะทรงแบบมีครีบครับผม
อ่า ครับผม ปกติกระจังหน้าเขาดำอยู่แล้วป่ะพี่
อ่าคือปกติต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น ไอ เจ็ด นะครับเขาจะเป็น Iconic Grille ที่มีไฟ
อ่าฮะ
แต่ว่าด้วยความที่คันนี้เป็นรถ M Performance เขาเลยเอาไฟออกเพื่อให้
อ่าครับ
feeling ในการขับขี่อ่ะคือเหมือนให้เสียงมาก่อนแสงเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นที่มีแสงมาก่อนเวลาขับพอเราจะเห็นแสงนำมาเลยครับผม
อ่าครับผม อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดตัว ไอ เจ็ด ธรรมดามันจะไปทางหรูๆนะเพื่อนเนาะ
ครับ
ส่วนว่าส่วนถ้าเกิดเป็นตัว เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ อี อ่ะมันจะได้ความแบบสปอร์ตเยอะมากเลยนะตรงกระจังหน้าตรงนี้เขาจะเป็นโลโก้ M นั้นเพื่อนโอ้โหหล่อมากเลยเพื่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราให้มาดูด้านข้างนะเนี่ย ล้อเหมือนกันไหมพี่
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นล้อทรงของ Aerodynamic เป็นล้อทรง BMW Individual ครับผม
อ่าครับผม อ๋อโอเคอันนี้คือล้อหน้าตาตัว เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ นั่นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างที่ให้มาก็เป็นกระจกทรง M นะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมอาจจะแปลกตานิดนึงนั้นเพื่อนนี่เอ้ยแต่สวยนะสำหรับผมเนาะทุกอย่างเขาจะตัดดำหมดเลยนั้นเพื่อนรอบคันนะเนี่ยเรามาดูท้าย อันนี้คือด้านท้ายนะเพื่อนเนี่ยด้านท้ายพวก ducktail อะไรตรงนี้ก็คือเขาจะตัดสีดำหมดเลยนะเนี่ย ducktail นี้นะอันนี้ก็จะเป็นช่อง diffuser เนาะนี่
เป็นท่อสี่เลยครับ
อ๋อเป็นท่อสี่เลยโหจะสวยมากเลยนะเพื่อนคือแบบ สปอร์ตมากคันนี้อย่างตัว เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เออราคาก็จะประมาณเออเจ็ดแปดล้านครับผมแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าคันนี้ครับเขาเป็นประกอบในประเทศก็ราคาก็คือจะปรับลงมาก่อนรุ่นเดิมครับผมค่อนข้างจะคุ้มพอสมควรเลยครับผม
อ๋อ อ่าครับผม โอเคได้เลยวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่แฮทฝากช่องทางอะไรต่อหน่อยพี่เผื่อมีเพื่อนๆสนใจ
ครับ
บี เอ็ม เนาะ
ครับผมผมก็จะมีเพจ Hat วี เอ็ม Brand นะครับก็สามารถติดตามได้จะเป็นเพจที่ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับรถ
อ่าครับ
บี เอ็ม งานอีเวนต์แล้วก็จะมีเพจขายรถด้วยครับผมแล้วก็
อ่าครับ โอเค
ที่เนี่ยครับจะเป็นเอ่อ dealer เจมาออโต้บางนา
อ่าครับ
ก็คือจะเป็นหนึ่งในสาม dealer M Certified ที่ได้รับโควต้านำเข้ารถ M แล้วก็ service รถ
อ่าครับ
M เลยครับผม
อ่าครับผมอยากได้คันไหนก็ทักมาสอบถามได้ใช่ไหมพี่
ครับผมมีรถเอ็ม
เนาะ
เอ็ม ให้ชมเท่ๆเลยครับผม
โอเคได้พี่แฮทวันนี้ผมขอบมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยครับทุกคนวันนี้เราก็พามาบุกโชว์รูม บี เอ็ม ที่สาขาบางนาเนาะวันนี้ก็ตั้งใจจะพามามาดูตัว เอ็ม สอง นั่นแหละเพื่อนเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นคันจริงเลยเอ๊ะคันจริงมันก็สวยดีนะเพื่อนเนาะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเจ้า เอ็ม สอง คันใหม่ก็สามารถมาได้นะที่สาขาบางนาเนาะเพื่อนเนาะมีตอนนี้ที่มีสีให้เลือกนะก็จะมีสี Brooklyn Grey แล้วก็จะมีสีฟ้านะเพื่อนก็คือสามารถรับรถได้เลยแต่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าในประเทศไทยน่าจะมีสีแดงด้วยนะเพื่อนเนาะแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีรถหรือเปล่าเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Now my life is sweet like cinnamon, like a fucking dream I'm living in.